ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเนาะ มื้อนี้วันที่ 28 มกราคม 2567 นะครับเนาะ มาพบพ้อกับช่องแมงงำ official ก็ครับพี่น้อง วันนี้มาคุยกับพี่กับน้องเรื่องน้องอิ๋งเขาแล้วครับ ที่หมู่บ้านสวัสดีวิวหนึ่งนะครับเนาะปลายบางบางกรวยนนทบุรี เมื่อคืนนี้เป็นแน่ๆนะครับน้องอิ๋งแสดงอยู่นวนครครับ อาญะ
เอาอัน หมอลำมันนั่นก็บ่แม่นบ่ใจเกินร้อยก็ไปวันหมู่บ้านใกล้ๆกัน
ล้านแตก อาญะครับคนโอ้ยสวรรค์คนหลายพี่น้อง หลายคักหลายเนี่ย
หมอลำบ่อยมีคนบ่
FC ต่างมารอน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะเมื่อคืนนี้ FC พ่อแม่มารอพบน้องอุ๋งอิ๋งเมื่อคืนนี้อาญะเลยครับ ญาติกันให้เงินคือเก่าพี่น้อง พอน้องอุ๋งอิ๋งออกมากูกันเข้ามาหน้าเวที โอ้ยเมืองซียูครับหน้าเวทีกล้องก็หลายแฮงเมื่อคืนนี้นักข่าวก็หลาย โอ้ย อาญะคักเมื่อคืนนี้ วันนี้มาบอกถึงเรื่องชุดเนาะครับเนาะเมื่อคืนนี้ชุดสีม่วงของน้องอุ๋งอิ๋ง
อืม
เป็นชุดผ้าไหมเนาะครับเนาะ ชุดผ้าไหมทั้งชุดโอ้งามแฮงครับเมื่อคืนนี้ ออร่าจับเลยครับเมื่อคืนนี้ สังเกตเบิ่งนี่ครับเพิ่นสิพัฒนาขึ้นไปเรื่อยด้านการร้องผมว่า มันสิม่วนขึ้นไปเรื่อยไหมครับการร้องการโชว์แสดงมันสิเนียนไปเรื่อย เมื่อคืนนี้น้องอิ๋ง7เพลงรวดครับ ใส่เต็ม7เพลงรวดเมื่อคืนนี้แปลกอยู่เลยครับพี่น้องเสียงบ่ตก เสียงบ่ตก คีย์ถูกตลอดคีย์บ่ตก บ่ว่าสินั่งร้องหรือยืนร้อง เสียงก็สิบ่ตกนะครับร้องถูกคีย์ทุกเพลง ในการโชว์ในการแสดงเงืดอยู่เลยนะครับเนาะพี่น้อง7เพลงรวดเลยเมื่อคืนนี้ แต่พ่อแม่ก็ หอบฝันมาลังหานเมื่อคืนนี้ขนลุกเลยพี่น้อง คนร้องหมื่นกว่าคนทั้งสนามเมื่อคืนนี้เสียงดังแฮงเมืองในคลิป
คนหลาย
ร้องได้ทุกคนเนาะเมื่อคืนนี้
คนเป็นหมื่นบ่
แม่นคนเป็นหมื่นเนาะล้านแตก เพลงหอบฝันนี่คือว่าร้องทุกคนเมื่อคืนนี้เสียงดังแฮงครับเมื่อคืนนี้
ว้าคน
กระหึ่มเลยเมื่อคืนนี้ขนลุกเลยพี่น้อง โชว์สคริปต์ดีครับเมื่อคืนนี้ไหลลื่น เสียงบ่ตกนะครับย่อมนี่แหละ7เพลงรวดเสียงบ่ตก
อืม
ร้องถือคีย์ตลอดคีย์บ่ตกเสียงบ่ตกร้องถือคีย์ พลังบ่ตก นะครับเมื่อคืนนี้เสียงใสเสียงก้องเสียงสาดทั้ง7เพลงเลยเมื่อคืนนี้ ช่วงหอบฝันแล้วเพลงสุดท้ายเมื่อคืนนี้ FC ร้องกระหึ่มเลยเมื่อคืนนี้ กระหึ่มสนามเลยนวนครล้านแตกคือเก่าพี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปยามใดบ่ผิดหวังครับสนามนี้ คนอาญะ นักข่าวก็หลายเมื่อคืนนี้น้องอันพวงน้องไอ้ อุ๋งอิ๋งพวงมาลัยเต็มคอ พวงมาลัยล้นคอครับคอสิหักทุกมื้อทั้งทิปหน้าเวทีโอ้ยเก็บเอาว่ามันเก็บเห็ดเก็บเงินเอาโลดเอิ้นว่ามันเก็บเห็ดเก็บกระดาษ
ตอนซ่อน
อ่อนซ้อนครับ คนแย่งกันให้เงิน
ตอนซ่อนคัก
นี่ครับบุญวาสนามันแข่งกันไว้พี่น้อง แข่งเรือแข่งพายได้แต่ว่าแข่งบุญแข่งวาสนามันแข่งกันไว้ดอกพี่น้องเอ้ย นี่ครับสำหรับมื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ไปทำการแสดงอยู่นะครับฝั่งระยองนะครับพี่น้อง มื้อนี้วันอาทิตย์ก็คาดว่าก็สิอาญะคือเก่าพี่น้อง ฝั่งพุ่น FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC ของสาวน้อยหลายครับฝั่งระยองทางพุ่นทางชลบุรี
หลายชั่วโมง
หลายซุหม่องครับตอนนี้ FC น้องอุ๋งอิ๋งหลายซุหม่อง
ทั่วประเทศไทย
มี อยู่ทั่วประเทศครับ ทุกหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดทุกจังหวัดครับ FC สาวน้อยตอนนี้
หนึ่ง
เป็นหมอลำโซเชียล หมอลำมีกระแสแล้วก็มีคุณภาพพร้อมนะครับเนาะบ่ได้ว่าจะมีแต่กระแสอย่างเดียว มีคุณภาพพร้อม แล้วก็อยู่ในกระแสตลอดเวลา นี่ก็เดี๋ยวจะมีเกิดวงมาอีกวงหนึ่งหมดแล้วบัดนี้ สิเป็นวง สาขา2ครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็สิเปิดอีกเดือนสิงหานี่ ธุรกิจก็สิเติบโตไป นักร้องศิลปินก็สิหลายขึ้น คนงานเพิ่นก็สิหลายขึ้นครับพี่น้องต่อไปนี้เพิ่นสิมี2วงนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์เดือนสิงหานี่นะครับเนาะ ศิลปินก็สิเพิ่มหลายขึ้นงานก็สิหลายขึ้นบัดนี้เงินก็สิหลายขึ้น เงินก็สิได้หลายขึ้นนะครับเนาะ เป็นการสร้างเงินสร้างงานนะครับบอสโจมัน ธุรกิจ วางแผนสมองเพิ่นสมองเพชรนะครับเนาะสำหรับบอสโจ นี่นะครับคำว่าราชินีของน้องอุ๋งอิ๋งอยู่บ่ไกลเกินเอื้อมครับพี่น้อง นะครับคำว่าราชินี คนมายืนฟังเมื่อคืนกัน คำมือกายไปที่เมืองสลอเซเลียนะครับพี่น้องเมื่อคืนนี้ เรียกว่าเสียงมีมนต์สะกดนะครับสะกดคนมาเมืองไหน คนนี่ตาค้างเลยพี่น้อง ตั้งใจเมืองเพลงเร็วก็ตั้งใจเมืองเพลงช้าก็ตั้งใจฟังพี่น้องเมื่อคืนนี้ สังเกตเบิ่งในคลิปเนาะครับ FC ที่มาเมืองมีไห้พร้อมบ่ได้พี่น้อง มีไห้หน้าเวทีพร้อมบ่ได้ครับฟังเพลงหอบฝันมาลังหาน มันอินแฮง นี่ครับเพราะว่าเสียงมีอำนาจ เสียงมีมนต์เสน่ห์ครับ นี่ครับสามารถเรียกคนให้มาเมืองได้นะพี่น้องเสียงเพิ่นน่ะ คนไปฟังเสียงครับคนไปฟังเสียงไปเมืองโชว์ของเพิ่นนะครับ นี่ครับเขาก็อยากมีโอกาสไปฟังเสียงของน้องอุ๋งอิ๋งสดๆนะครับเนาะครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะพี่น้อง ผม FC พลังเงียบก็ยินพุ่นละครับวันที่1พุ่นละครับ วันที่1เป็นวันพฤหัสแม่นบ่ใจ เนาะ วันที่1เป็นวันพฤหัส แม่นบ่วะ
แม่น
แม่นวันที่1เป็นวันพฤหัสครับสามแยกบางบอนนะครับ คาดว่าคนก็สิอาญะคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าชุดเมื่อคืนนี่งามแฮงเนาะครับพี่น้องเนาะชุดสีม่วงนะครับเนาะ มักนี่ครับผมมักนี่ครับชุดเมื่อคืนนี่ แมทกับไอ้ แดนเซอร์พอดี แมทกับแดนเซอร์ชุดสีม่วงพอดีชุดสีม่วงเพิ่นออร่าจับเต็มที่เลยครับ งึด FC เวลาเงียบงึดร้องเจ็ดเพลงรวดนี่นะครับพี่น้องเสียงบ่ตกครับบ่ตกเสียงบ่ตกเลย เสียงสาดอยู่ตลอดเวลาครับ ถือคีย์ตลอดเสียงจนเพลงสุดท้ายหอบฝันหมดแล้วพี่น้อง แล้วก็เพิ่น take care FC ดีเนาะน้องอุ๋งอิ๋งนี่คือว่าได้ใจ FC ล้านเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง แสดงแล้วก็คือบ่ลงเวทีถ่ายรูปกับ FC จนขึ้นรถตู้กลับพุ่นนะพี่น้อง ตั้งแต่ลงรถตู้มา ได้เงินแล้วลงรถตู้มาท่านเฮ็ดหยังอยู่ครับเพลงบ่ทันร้องจักเพลง ก็คือว่าย่างลงรถตู้มาคือได้แล้วทิปได้เงินแล้ว
อืม
บัดนี้ check sound ก็ได้เงินอีกได้ทิปอีก บัดนี้ช่วงคอนเสิร์ตก็ได้มาลัยได้ทิปอีกบัดนี้ช่วงออกลำนี่ก็ได้มาลัยได้ทิปอีก บัดนี้ช่วงเพิ่นสิเก็บฮ้านเก็บเวทีถ่ายรูปก็ได้ทิป ได้รางวัลอีกบัดนี้ขึ้นรถตู้อีกพี่น้อง โอ้ย
อ่อนซ่อนบ่
อีกจัก10ปีจะบ่มีเงินเป็นร้อยล้านพุ่นบ่น้องอุ๋งอิ๋งอะ
อ่อนซ่อนเงินนำเพิ่น
อีก5ปี10ปีผมว่ามีเงินเป็นร้อยล้านพุ่นล่ะ คนก็ เฮ็ดให้คนฮักได้ครับวันนี้ก็สุดยอดอยู่พี่น้อง นี่ครับบุญวาสนานะครับเนาะแข่งกันไว้ดอก บ่ต้องงึดไผงึดเจ้าของนี่ครับมักหมอลำใดๆงึดกันนะครับ ผมบ่ได้อยู่ในสายหมอลำเนาะ บ่ได้งึดผู้อื่นดอกงึดเจ้าของคักนี่แหละ แล้วมามักหมอลำได้จั่งใดนี่คือกันนะพี่น้อง เสียงร้องเพิ่นมีอำนาจเนาะครับเนาะ
น้องใหญ่
จั่งใดก็ขอฝากติดตามช่องนี้เด้อครับพี่น้องเด้อช่องแมงระงำ official แมงระงำ official นะครับเนาะฝากกด แชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เด้อพี่น้องเอ้ย ช่องนี้เฮ็ดขึ้นมาก็คือว่าอยากนำเสนอคือว่าอยากนำเสนอว่า FC พลังเงียบของน้องอุ๋งอิ๋งนี่มีจริงแล้วก็มีอยู่หลายมีอยู่ทุกซอย นะครับเนาะ นี่นำเสนอในจุดนี้นะครับเนาะช่องนี้คือเป็นช่องพลังบวกพี่น้อง ช่องพลังบวกบ่มีดราม่าครับช่องนี้ ให้กำลังใจอย่างเดียว สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันอีกสักคลิป2คลิปนะครับมื้อนี้เป็นนั้นหยุดครับมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเอ้ย